เอาวันนี้พุทธประวัติ ปีนี้ มีโยมมาบอกแม่หลวงพ่อเล่าเร็วจังเลยข้ามไปเยอะ ข้ามไปตอนนึงที่สำคัญคือตอนที่ไปแรกนาขวัญ ตอนที่พระพุทธเจ้าเป็น ยังเป็นเด็กอยู่อะได้สัก ไม่ถึง เดือนมั้งนะ เอาไปแลกนาขวัญด้วย ไม่ถึงเดือน เอาไว้ที่ใต้ลมว่า ก็พากันไปไถนาเพลินอยู่ลืมดู พระโอรสแต่อัศจรรย์ร่มไม้อื่นคล้อยหมดแต่ร่มไม้นั้นไม่คล้อย ยังบัง พระพุทธเจ้าตอนเป็นเด็กๆอยู่ พ่อเห็นความอัศจรรย์ จึงไหว้ลูกเป็นครั้งที่สอง ปกติพ่อไม่ไหว้ลูกง่ายแล้ว มีแต่กระบองอะไรนะ <laughs> อยู่ๆยกมือไหว้ลูกนี่มันไม่มีนะ นี่ ครั้งแรกตอนที่ โควินทะ ดาวบท ไหว้ เอาเสิร์ชซดที่พระบาท วันนั้น พระเจ้าสุโธทนะก็ไหว้ลูกครั้งหนึ่งครั้งที่สองก็เห็นเงาไม่เลือน เดี๋ยวยังไม่ถึงครั้งที่สาม เมื่อไปโปรดพุทธมารดากลับมาแล้วเรื่องพุทธรูปปรากฏขึ้นแล้ว นี่ต่อมา นางวิสาขาเนี่ยในเมืองสาวัตถีมี หญิงงามอยู่อีกคนหนึ่งงาม เป็น คนสวยอ่ะนางวิสาขาเขาเรียกเบญจกัลยาณีสวยห้าอย่าง หนึ่งผมสวย สอง ผิวสวย สาม กระดูกสวยกระดูกคือฟันเนี่ยสวยฟันเล็บเนี่ยกระดูก สวยสาม สี่ วัยสวย ห้า ตางาม <coughs> ห้าอย่างเรียกเบญจกัลยาณี ผมดำเหมือนแมลงค่อมทอง ตาแม่นตาทราย ผิวดังทอง ผิวเหลืองเนี่ยนะ แล้วก็ มีอย่างนี้อีกนางคลอดบุตรมา16คู่ ชายด้วยหญิงด้วย16คู่ทั้ง16คู่เนี่ยไปแต่งงานแล้ว มีหลานสาวออกมา แล้วหลานสาว เดินไปกับนางวิสาขาเนี่ยนางวิสาขาก็แต่งตัวเหมือนหลานสาวไม่มีใครรู้ว่าคนไหนคือนางวิสาขา เหมือนกันหมด จะรู้ตอนลุกตอนนั่ง เพราะว่าคนอายุมากลุกทีก็ต้องค้ำหน่อยอะไรหน่อย วันหนึ่งนาง นับถือพุทธศาสนานับถือพระพุทธเจ้าเป็น มหาอุบาสิกาผู้อุปถัมภ์พระพุทธเจ้า ใครจะนิมนต์พระต้องไปขออนุญาตจากนางวิสาขากับอนาถบิณฑิกาเศรษฐีก่อน เพราะเหตุอะไรเพราะเหตุว่านางจะได้ลดอาหาร ได้ลดอาหารลง ถ้านิมนต์ไปก็จะได้ลดอาหารลงเพราะทำอาหารไว้เผื่อพระทุกวันไม่มีใครเลี้ยงก็ช่าง นางมีให้พระฉันทำเป็นโรง ฉันไม่เข้ามารับบาตรแล้วก็ไปฉันได้ เมื่อก่อนนี้ รับบาตรแล้วก็ไม่ได้มาฉันรวมกันเป็นโรงอย่างนี้หรอก เข้าไปฉัน ในบาตรของใครของมัน แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ฉันรวมกันได้ในเมื่ออยู่มากด้วยกัน บิณฑบาตไม่พอฉัน คือบิณฑบาตที่มันไม่พอฉันเพราะบางองค์ได้กับข้าวบางองค์ไม่ได้กับข้าวก็เลยต้องเอามารวมกัน ได้ฉันรวมกันบางองค์ก็ไปบิณฑบาต ได้แต่ข้าวขาวมา ก็เลยให้ฉันรวมกันอย่างนี้ได้ นางก็แต่งตัวเครื่องประดับของนางเรียกว่าปราสาทหรดา ราคา10 โกฏ10 โกฏคือ10 แสนเป็น1 โกฏ ขอโทษ10 แสนเป็น1 ล้าน10 ล้านเป็น1 โกฏ โกฏหนึ่งก็ประมาณ10 ล้าน10 โกฏก็ราคา100 ล้าน เครื่องประดับ100 ล้านเนี่ยแม่ คิดว่าไม่มีในโลกนี้แต่เดี๋ยวนี้มีแล้ว แค่มงกุฎ ของ พระนางเอลิซาเบธแห่งอังกฤษเพชรเม็ดเดียวเข้าไปตั้ง600 ล้าน นี่10 โกฏนี่ก็แค่100 ล้าน แสดงว่าของนางวิสาขายังถูกนะ <coughs> ตีราคา นางใส่ลงไปเนี่ยก็เดินไปแล้วดูสวยงาม คราวนี้เมื่อ กลับ จาก งานแต่งงานแล้วก็ถอดห่อให้หญิงคนใช้ถือ นั่งรถกลับ พอถึงวัดก็แวะ เข้าไปกราบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นางก็ถือห่อเครื่องประดับไปด้วย เสร็จแล้ว ก็สนทนา กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครู่หนึ่งก็ลากลับ หญิงคนใช้ก็ลืมห่อเครื่องประดับ เพราะว่าหญิงคนใช้ก็ไม่ใช่ของคนใช้เองเนี่ยมันก็ลืมไม่รู้ว่าราคามันเท่าไหร่ ลืมไหม พอขึ้นรถแล้วนางก็ถามหาว่า ห่อเครื่องประดับล่ะ หญิงสาวใช้ บอกว่าลืมก็เลย ให้นางกลับไปเอาแต่สั่งนางว่าถ้าพระจับแล้วอย่าเอามานะถวายพระท่านเลย ของเราไม่งั้นแหวนสลึงนึงหายโอ้โหด่าอุตลุดเลย ยังหานางวิสาขาไม่เจอ พอดี พระพุทธเจ้าบัญญัติพระวินัยไว้ข้อหนึ่งของหล่นในอาณาเขตอาราม เรียกว่าในวัด พระเห็นแล้วไม่เก็บ ปรับอาบัติทุกกฎ ต้องเก็บไว้แล้วก็มาประกาศให้เจ้าของเขา ก็เลยเอาไปเก็บไว้อีกที่ข้างที่นั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นว่าเป็นของมีค่า นางก็ไม่กล้าเอามา กลับร้องไห้เดินร้องไห้ไปบอกนางวิสาขาทำไมล่ะ บอกดิฉันเนี่ยทำความผิดมหันต์เลยบอกอะไรเลย พระท่านจับซะแล้วเอามาไม่ได้บอกไม่เป็นไรดีเป็นบุญของฉันฉันจะได้ถวายพระพุทธเจ้า นางวิสาขาลงจากรถไปอีกทีไปถวาย พระพุทธเจ้าเลยประชุมสงฆ์ ทำผาติกรรม ผาติแปลว่า เอามาตีราคาขายกันตกลงประชุมกันว่าเราจะขายหรือไม่ขาย ผาติกรรมก็คือเอามาขาย ตกลงที่ประชุมสงฆ์ว่าให้ขายขายแล้วใครจะเป็นคนตีราคาล่ะ ก็ต้องเชิญนางแล้วมาตีราคา แล้วอนาถบิณฑิกะเศรษฐี แล้วก็ พระเจ้าปเสนทิ เศรษฐีอื่นๆมารวมกันนางก็ตีราคา เท่าที่ราคาว่าจ้างเขาทำพร้อมทั้งคิดราคาไว้10 โกด ไม่มีใครซื้อได้นางก็เลยต้องซื้อ เครื่องประดับคืนไปก็เอาเงินถวายพระ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยมอบให้ พระเจ้าปเสนทิ จัดแจงให้หน่อยจะสร้างวัด ก็เลยสร้างวัดขึ้นวัดหนึ่งวัดของนางวิสาขา ก็ชื่อว่าปุพพาราม เพราะว่า อยู่ทางด้านตะวันออก ด้านตะวันออก ของ พระเชตวัน เมื่อสร้างเสร็จแล้วพระพุทธเจ้าไปจำพรรษาให้1 พรรษา เมื่อจำพรรษาแล้วก็กลับมาจำพรรษาที่ วัดเชตวันตามเดิม ต่อมา พระองค์ทรงโปรด สรรพสัตว์มากมาย คราวนี้กล่าวถึงพระเจ้าสุโธทนะ คิดถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคิดถึงพระลูกแก้ว ก็ทรง อมาตย์ไปตาม แต่ละชุดก่อนจะไปตามก็ ถ้าขออนุญาตว่าถ้าหากว่าข้าพระพุทธเจ้ามีความเลื่อมใสขอข้าพระเจ้าอนุญาตให้ข้าพระพุทธเจ้าบวชดด้วย ก็อนุญาต ไปบวชหายไปเลยไม่มีใคร ส่งไป10 รุ่น หายหมด เหลือกาลุทายีอมาตย์ซึ่งเป็นสหชาติเกิดพร้อมพระองค์ พระองค์ก็เอาคำมั่นสัญญายังไงยังไงเธอไปแล้วก็เอาพระลูกแก้วให้กลับให้ได้ทีเดียวนะให้มาให้ฉันเห็นหน้าสักหน่อย พระกาลุทายีก็ขอพรอย่างเดียวกันคือถ้ามีความเลื่อมใสก็ขอให้ได้บวช แต่ว่าจะหาโอกาสหาช่องว่างเชิญทูลเสด็จ ให้เสด็จกลับยังเมืองกบิลพัส กาลุทายีอมาตย์เมื่อมาถึงแล้วฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดความเลื่อมใสบวช แล้วหาช่องรออยู่จนกระทั่งออกพรรษา ข้าวสาลีกำลังสุกเหลืองเต็มทุ่งนาทีเดียว ท่านก็ในที่ประชุมสงฆ์ท่านขออนุญาตกล่าวคำกลอน ว่า เขตนาเนี่ยแถบกบิลพัสเนี่ยถ้าฤดูนี้แล้วข้าวเหลืองเหมือนสีทองเลย ดอกไม้ธรรมชาติ คือดอก ไม้ธรรมชาติเนี่ย ก็ออกดอก สวยตลอดทาง น่าทัศนาน่าเดินไปดู ทำให้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า ตรัสถามว่า การุทายีภิกษุ ที่เธอพูดอย่างนี้เธอตั้งใจจะ บอกให้เรากลับไปเยี่ยมกบิลพัสใช่ไหมบอกพระเจ้าข้าเพราะพระองค์รู้เนี่ยพระองค์ก็ถาม ขอให้พระองค์เสด็จทรงไปอนุเคราะห์ พุทธบิดาเถิดพระเจ้าข้า และหมู่พระญาติพระวงศ์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตกลงสั่งพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระอานนท์อาหตะเตรียมเดินทางกลับ ให้เดินทาง งั้นขอเวลาสักครึ่งเดือนนะอย่าเพิ่งเดินทางเลย กาลุทายี ท่านก็ไปก่อนล่วงหน้าไป หาพระเจ้าสุโธทนะ พระเจ้าสุโธทนะนี่ สร้าง โรงพักเนี่ยโรงเรือนพักแล้วก็โรงทานเนี่ย ทุกๆโยชน์ ทุกๆโยชน์400 เส้นสร้างทีหนึ่ง400 เส้นสร้างทีจนกระทั่งถึงกบิลพัสเพื่อความสะดวกของลูก จนกระทั่งลุถึง กบิลพัส พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลือกไปพักอยู่ที่ สวนไทร มีป่านะสวนนั้นมีแต่ต้นไทรทั้งนั้นต้นไทรหลายชนิด เรียกว่า นิโครธาราม นิโครธะแปลว่าไทรต้นไทร ของเราก็มีอยู่มีสวนไทรอยู่ต้นนึงตรงนี้ ใหญ่ ปีเปิดสวนคุณธวัฒน์ก็เอามาจาก นครนายก แล้วเอาชำเขาไว้ฝนมันตกวันนั้นฝนตกที่มาปลูกฝนตก ก็ถือกระถางมาให้หล่นแตก ก็เลยจะกอบมาก็ไม่ได้ก็เลยเอาชายสบงเนี่ยกอบใส่ชายกระบงสือชายสบงมาแล้วเอามาปลูกต้นนี้ สวนไทร เมื่อพระองค์เสด็จถึงตอนเช้า เป็นพุทธกิจกิจของพระพุทธเจ้ามี5 อย่างปุพพันเหปิณปาตัญจะตอนเช้าบิณฑบาต สายันเหธรรมเทศนังตอนบ่ายๆเย็นๆแสดงธรรมโปรดผู้คน ประชาชน ปะโทเสภิกขุโอวาทางค่ำๆสอนพระ อัทรเตเทวปัญหังดึกๆเที่ยงคืน ตอบปัญหาเทวดา ปัจจูเสวะคเตกาเลพัพโพพัพเพวิโลกนัง ใกล้รุ่ง แพ คายคือพยานของพระองค์ ตรวจดูว่าวันนี้จะไปโปรดใครวันรุ่งขึ้นจะไปโปรดใครแล้วจะแสดงธรรมว่ายังไง แล้วเขาถึงจะได้บรรลุธรรม5 ประการเนี่ยเป็นพุทธกิจ ตื่นขึ้นเช้าพระองค์ก็ออกบิณฑบาต บิณฑบาต บิณฑบาตท่าน พระเจ้า สุโธทนะเห็น ก็เลย ให้คนไปบอก นิมนต์มารับบาตรที่นี่ แล้วก็ขอพรบอกว่า ข้าแต่สมณะ ท่านอย่าออก ขอก้อนข้าวเขาเลยอย่าออกบิณฑบาตเลย โยมอายเขา พ่อก็มีให้ลูกกินจะไปขอทำไมเลี้ยงหมดนั่นก็ได้ทั้งพระที่ติดตามมาเนี่ยไม่ต้องไปออกขอเขา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าข้าแต่มหาบพิตร อาตมาเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ ศากยวงศ์แล้วอาตมาเนี่ยพุทธวงศ์วงศ์แห่งพระพุทธเจ้าย่อมกระทำดังนี้ ไปโปรดเขา ไม่ได้ไปขอเขาไปโปรดให้เขาได้ทำทานภพภูมิต่อไปเขาจะได้ มีกินมีใช้มีเสบียง สำหรับช่วยเหลือ ในการสร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติ พ่อเข้าใจก็เลยยอมให้ลูกทำ ตอนนี้ก็ตั้งใจจะไปโปรด พ่อตามั่ง โปรดพ่อตาแม่ยายไปบิณฑบาตโน่นเลยเมือง เทวทหะ พระเจ้าสุปปพุทธะ เอานี่มันข้ามไปแล้วเนี่ย พอมาถึงแล้วนะ ก็ ให้ ศากยวงศ์เนี่ยเด็กๆนั่งข้างหน้า แล้วก็ให้กราบแต่พวกผู้ใหญ่ข้างหลังไม่กราบนั่งเฉยไม่นั่งข้างหน้าให้เด็กๆนั่งข้างหน้า พระองค์ก็มา ดำริในพระทัยว่า เราจะสงเคราะห์ญาติ แต่จะสงเคราะห์แบบนี้จะให้ไหว้เนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเก่าๆท่านทำยังไงเนาะแล้วก็ตรวจตราดูอ๋อต้องเหาะขึ้นไปแล้วก็ทำขี้ตีนร่วงใส่หัว พระองค์ก็ เหาะขึ้นไปในอากาศผงธุลีจากฝ่าพระบาทลุนหล่นมาอย่างก็ ละอองขี้เถ้า ลงมาเต็มขาวหัว คนที่ยังไม่ไหว้เต็มไปหมดคนที่ไหว้แล้วไม่โดน เกิดอัศจรรย์พระเจ้า สุโธทนะยกมือไหว้ลูกพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นครั้งที่สาม และเป็นครั้งต่อต่อไปเรื่อยๆ เนี่ยข้ามสตอน ทีนี้ไปโปรด พ่อตาพระเจ้าสุปพุทธะ ก็ว่าแม่นี่ อายเขารู้จักเท่าไหร่เนี่ย เอาลูกเราไปแล้วก็ไปทิ้งขว้างแล้วไปบวชแล้วยังมาขอทานอีก สั่งทหารเอาหนามสะทางไม่ให้พระภิกษุเข้าเมือง พระเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยเสด็จกลับ ก็มาบิณฑบาตที่เมือง กบิลพัส พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ยกั้นทางปิดทาง ไม่ให้พระพุทธเจ้าไปโปรดสัตว์เนี่ย อีก7 วันเนี่ยแผ่นดินจะสูบพระเจ้าพระสุปพุทธะ เจ้าสุปพุทธะได้ยินอย่างนั้นเข้า มีคนไปบอกอ๋อ ก็เลย สั่งให้ เอาบันไดออกอยู่บนปราสาทชั้น7แล้วไม่ลงแผ่นดินนะ อยู่ให้เลย7 วันทีนะ แล้วหามวยปั้มมา บอกเห็นฉันลงแล้วค่อยปั้มไว้นะ7 คน ดักประตูไว้มวยปั้ม มันละกะแปลว่ามวยปั้ม ผู้มีกล้ามเนื้ออันหนา รอให้เขาส่งข้าวส่งปลาอยู่ข้างบนนั่นแหละ พอครบวันที่7ม้าตัวที่ท่านรักที่สุดร้องโอ้โหลืมตัวท่านลืมตัว ก็จะลงมา บันไดที่ให้เอาออกก็เลื่อนลอยเข้ามาแปะเข้าไปที่ปราสาทให้ลงซิกัน พวกมวยปล้ำทั้งหลายเหล่านั้นที่จ้างเขาไว้กำมาถึงสู่เขาแทนที่จะช่วยปล้ำไว้จับคอใสส่งต่อกันมาเป็นลำดับลำดับล้มลุกคลุกคลานจนกระทั่งถึงบันไดลงบันไดไปหาม้า พอเหยียบถึงพื้นแผ่นดินสูบแผ่นดินสูบ นี้เป็นไปได้ สมัยผม เป็นพระหนุ่มๆนะ เสือกไปสอบวิชาครูวิชาเครืออะไรฮะก็ไหนก็เขียนวิจารณ์ว่า แผ่นดินสูบคงไม่จริงอะไรเงี้ย เพราะว่าไพร่ฟ้าฆ่าแผ่นดินแผ่นดินนี่ก็หมายถึงประชาชนด้วย คงจะประชาชนนะรุมกันกระทืบตายอะไรเงี้ย แต่ความจริงเป็นจริงอย่าไปคัดค้านอะไรนี่ก็เรียกว่าล่วงเกิน นะล่วงเกินพระธรรม ถึงต้องเวลาจะหน้าฟังปาฏิโมกข์ต้องขอขมาพระรัตนตรัยขอพระธรรม โยโทโสโมหะจิตเตนะโยแปลว่าอันใดโทโสแปลว่าโทษโทษอันใด โมหะแปลว่าโง่จิตเตนะด้วยจิต ด้วยจิตที่โง่เขลา โทษอันใดที่ ด้วยจิตที่โง่เขลา ที่ล่วงเกิน ธรรมัสมิงปาปกโต แปลที่ล่วงเกินในพระธรรมขมะธเมพันเต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพเจ้าขอขมา แปลว่างั้น ว่าโดยจิตที่โง่เขลาถ้าเรายังฉลาดอยู่เราก็ไม่ล่วงเกินนี่เพราะเราโง่เราเลยล่วงเกิน พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็แสดงธรรมโปรด เป็นเหตุให้ พระเจ้าสุโธทนะ เลื่อมใสในพุทธศาสนาสร้างกุฏิถวาย สร้างกุฏิถวายเรียกว่าคันธกุฎี คันธะแปลว่ากลิ่นหอมเอาแก่นไม้จันทน์ทำกุฏิ แล้ว ถวายให้พระองค์อยู่พระสงฆ์อื่นๆก็สร้างกุฏิถวายให้พัก จำพรรษาที่นิโครธาราม และปีนั้น แม่น้านางคือพระนางประชาบดีโคตมีปลูกฝ้าย ปลูกฝ้าย ปลูกฝ้าย ด้วยมือตัวเอง แล้วก็ดูแลรักษา จนกระทั่งเก็บมา แล้วก็มาเอาเม็ดออก แล้วก็มาตีเข้าแล้วก็มาทำเป็นด้ายเส้นด้าย เล็ก เหมือนใยบัว10 เส้นนะ รวมเข้าเป็นเส้นเดียว แล้วทอ เอาแบบจีวร จาก พระอานนท์มาเย็บ แล้วก็มาย้อม มาต้ม มาสุ ด้วย น้ำฝาด ตั้งใจจะไปถวายพระพุทธเจ้า วันนั้นบังเอิญมี พระองค์หนึ่งบวชใหม่ชื่อว่าอชิตะ นั่งอยู่ท้ายบริษัทและบวชใหม่ เมื่อ พระนางนำผ้ามาถวายพระองค์ก็ ให้วางไว้ข้างหน้า แล้ว ว่าให้ นางตั้งใจให้ดีแล้วก็ประเคนขึ้นมา ประเคนพระองค์ก็รับประเคนแล้วก็ส่งต่อไป ส่งให้พระสารีบุตรพระสารีบุตรก็ส่งต่อไปพระโมคคัลลา พระโมคคัลลาก็ส่งต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง พระอานนท์ ไปถึงพระปลายแถว500รูปองค์สุดท้ายไม่รู้จะให้ใคร เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังก็เลยวางไว้ข้างหน้า นางก็เสียใจว่าโอ้โหตั้งใจเนี่ยจะถวาย พระองค์กับพระองค์กลับไม่รับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย เอาบาตรขึ้นมา แล้วบาตรนั้นก็ลอยขึ้นมาในอากาศหายไปเลย แล้วบอกว่าภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงไปนำบาตรเราคืนมา ภิกษุผู้มีฤทธิ์ก็พากันไปหมดเกลี้ยงเลยเหลือองค์เดียว เหลือสององค์อยู่พระอานนท์พระอานนท์ก็ไปหามั่งไม่ได้ เหลือองค์หนึ่งองค์พระอชิตะบวชใหม่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกว่าเอาไม่ไปหาเขามาอชิตะ โอ้ได้ฟังอย่างนั้นก็เลยกราบลุกขึ้นยืนมองในอากาศ กราบอธิษฐานถ้าข้าพเจ้าจะได้ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตแล้วก็ขอให้บาตรมาถึงมือแล้วได้ไปถวายพระพุทธเจ้า ท่านก็ยืนไปออกไปยืนกลางแจ้งบาตรก็ลอยมาท่านก็รับด้วยมือแล้วเอามาประเคน และพระองค์ก็ทรงตรัสถามว่าเธอคิดว่ายังไงล่ะเธอถึงได้บาตร ก็บอกพระพุทธเจ้าตามความเป็นจริง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็บอกว่าอาชิตะเนี่ยภิกษุรูปนี้เนี่ย ต่อไปจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเยี่ยงเราเนี่ยแต่ว่าในกัปนี้เนี่ยแหละ เลยจากศาสนาเราไปแล้ว เลยพุทธันดรนี้ไปแล้ว ก็จะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า เมตไตรยะ พระนางก็ดีใจ ต่อมา นางก็ขอบวช พระอานนท์ไปทูล พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกจะรับผู้หญิงบวชนี่มันก็แม่ ง่ายๆนักเดี๋ยวก็บวชศึกๆนะ เหมือนวันนี้ก็มีมาบวชคน บางคนรับรองแข็งขันไม่เป็นไรอย่างนั้นอย่างนี้พอรุ่งขึ้นเช้า แฟนมารับ ไปกราบมันกรรมของหนู ถึงว่าไม่เคยอยากบวชให้ พอแฟนมาง้องอนหน่อยคำหวานมาทาหน่อยไปแล้วอร่อยอร่อยแล้ว พวกนี้ชอบประหลาะเหมือนกัน พูดดีๆอะไรอะไรก็ให้หมดตายแทนได้ พูดไม่ดีอะไรอะไรก็ไม่ให้กิน หน้าก็ไม่ยิ้ม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยให้ครุธรรม8ประการ ครุธรรม8ประการเนี่ย ผมก็จำไม่ได้ ว่ามันอะไรบ้าง คือธรรมที่ทำยากๆอ่ะ8อย่างเรียกครุธรรม นางก็ยอมทำตาม แล้วก็ได้บวช ในเขตพระพุทธศาสนา คราวนี้จะกล่าวถึงพระนางพิมพา พระนางพิมพาเนี่ยเอ๊ะสงสัยมันถึงเวลาแล้วมั้ง โอ้เลยนะ <laughs> เอาละเอาแค่นี้ก่อน วันพรุ่งนี้ให้ต่อใหม่ อ่ะ แล้วได้นั่งกรรมฐานกัน น้ำชาก็หมดบุหรี่หมดพอดี มีคนมาตามใจบอกว่าสูบบุหรี่ถ้ามันเป็นความสุขก็สูบต่อไปนะครับอาจารย์หน่อย เพื่อนกันเคยปฏิบัติกรรมฐานร่วมกันมาก็สมัยหลวงพ่อเกตุมอยู่ทีนี้เป็นผู้อำนวยการ จะขึ้นมาเป็นรองอะไรรองผู้ว่าราชการจังหวัด เลยยิ้มได้แต่ไม่จะว่าดีไม่ดี